มาฟังหนึ่งเรื่องที่รออยู่ดีกว่านะครับ เห็นชื่อเนี่ย ผมผมจำได้เลยน้องยูกินะฮะน้องยูกิเนี่ยเคยมา เล่าเรื่องหนึ่งกูฟังจำได้หรือเปล่านะครับ เรื่องกล่องนะฮะโอ้โห ที่เขาไปเจอไปเจอมาที่บ้านของคุณยายครับ สุดท้าย สาเหตุที่คุณยายไม่เจอเนี่ยเพราะว่าคุณยายอายุเยอะนะฮะก็เรียกว่าอาจจะแบบ หูอาจจะไม่ค่อยได้ยินอะไรเงี้ยตาอาจฝ้าฟางกลายเป็นว่าคุณยูกิเนี่ยมาเจอมาเจอเองนะที่ คุณตาเขาเป็น เขาเรียกว่าเป็น สัปเหร่อก็จะมีมีดหมอมีของมีอะไรครับเก็บไว้ในกล่องนะภายในบ้านของเขานะฮะนะน่ากลัวมากเรื่องนั้นนะฮะตอนนี้เนี่ยมาอีกหนึ่งเรื่องนะสำหรับน้องยูกิของเรานะฮะมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ฟิตเนสแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยานะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยผ่านมาได้สี่ปีละชื่อตรงเรื่องเลยครับฟิตเนสครับเรื่องราวจะเป็นยังไงมาฟังจากยูกิกันดีกว่าครับสวัสดีครับยูกิ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับสงกรานต์ไปเที่ยวไหนมาบ้าง
ทำงานอยู่ครับผม
ทำงานอยู่นะนะฮะไม่ได้เที่ยวเลยเหรอ
ครับ ไม่ได้เที่ยวเลยครับพี่
อืมนะฮะแล้วก็มีโปรแกรมวางแผนจะไปเที่ยวไหนบ้างไหมครับหลังจากนี้
ว่าจะไปห้วยตึงเท่าอะครับ
ห้วยตึงเท่า
ที่อยู่ในเชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่มันมันเป็นอะไรยังไงอะครับยูกิ
ครับ มันเป็นเหมือนแบบอ่างเก็บน้ำอะครับ
อ๋อนะฮะแล้วจะไปกับใครครับ
อ่างเก็บน้ำครับ มันจะไปกับแฟนครับ
อืมนะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็เที่ยวอย่างมีความสุขนะ
<laughs> ครับได้ครับพี่ครับ
พี่ยังจำเรื่องยูกิได้เรื่องกล่องน่ากลัวมากเลยอะนะฮะ
<laughs>
มามาว่าถึงฟิตเนสนี้นะฮะไม่พูดชื่อกันนะ
ครับ ครับได้
ได้เลยครับเรื่องราวเป็นไงครับเมื่อสี่ปีที่ผ่านมาไหนลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยยูกิ
ครับเรื่องมันเริ่มจากว่าที่จริงฟิตเนสเนี่ยนะครับผมมันอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนะครับ
อืม
ก็มันเคยเป็นสำนักสักเก่ามาก่อนครับผมผมเคย
สำนักสักเก่า
ครับสักยันต์นะครับ
เออเหรอเอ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 อ
ครับ แล้วก็ผมเคยไปส่งรุ่นพี่ผมนะครับไปสักที่นี่แหละแต่ผมก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไป
อืมฮึ อืม ครับ
จนหลังจากนั้นมาประมาณสองเดือนนะครับพี่
อืม
สำนักสำนักสักเนี่ยก็ปิดตัวลง
อืม
แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
ครับ
ครับแล้วก็มีเอ่อลุงฝรั่งเนี่ยครับลุงฝรั่งเนี่ย แกมาเช่าที่ตรงเนี้ยแหละ
อืม
ทำเป็นฟิตเนสครับผม
อืมอืม
ซึ่งผมก็มีโอกาสเอ่อได้เข้าไปนะครับหลังจากนั้นผมก็ไปช่วยไปไปเล่นฟิตเนสจนร้านปิดตลอดจนสนิทกับ
ครับ
ลุงฝรั่งแกนะครับ
อืมฮึ
เอ่อ ลุงฝรั่งแกเนี่ยแกก็จะไม่ได้นอนที่เอ่อคูหานี่นะครับมันเป็นสองคูหาติดกันเนี่ย
ครับ อืม
แกก็จะทำเป็นชั้นสองเนี่ยเป็นห้องเก็บของทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็ห้องน้ำทางด้านซ้ายเนี่ยจะไว้ให้อ่าผู้หญิงที่เขาเล่นฟิตเนสเสร็จแล้วขึ้นมาอาบน้ำนะครับ
อืมฮึ
ส่วนห้องน้ำด้านล่างก็จะเป็นผู้ชาย
ครับ
แล้วก็ห้องน้ำทางด้านขวามือเนี่ยก็ จะไม่มีการใช้งานนะครับ
อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มสนิทกับลุงเขาเรื่อยๆนะครับก็มีโอกาสได้ไปช่วยงานลุงเขา
อืมฮึ ครับ
จนมีโอกาสได้ขึ้นไปชั้นสอง
อืม
ผมแปลกใจมากเลยของทุกอย่างที่สำนักสักเคยมีเขาไม่ย้ายออกไปเลยครับ
เหรอ อย่างเช่นอะไรบ้างอะครับ?
มีรูปปั้นเหมือนแบบเป็นเทพเป็นองค์เทพอะไรนะครับเป็นรูปร่างเหมือนอวโลหิเตศวรอะไรประมาณนี้ครับ
อ้อ อือ ๆ
เห็นเต็มเต็มแบบเป็นทั้งโต๊ะใหญ่อะครับเป็นชุดใหญ่เลย
เออ ครับ
อยู่ทางทางขวาทางฝั่งขวานะครับ
อืม
ผมก็ถามลุงฝรั่งแกว่าไม่ย้ายออกเลยครับไม่เอาออกเหรอเพราะว่าแกว่า
อืม อืม ๆ
มันสวยงามมันมันมันตกแต่งได้มันสวยดีไงประมาณนี้ครับหลังจากนั้นผมก็ไม่ไม่ได้สนใจเรื่องเรื่องพวกนี้นะครับ
อืมอืม อืม
พอมาวันหนึ่งเนี่ยลุงมีญาติของทางภรรยาแกเนี่ยก็มาช่วยกันเก็บของเก็บพวกเวที่สั่งจากต่างประเทศอะไรมาเนี่ยครับ
ครับ
ขึ้นไปเก็บแล้วก็ได้ยินได้ยินเสียงเปิดน้ำอาบน้ำนะครับวันนั้นเป็นวันที่ฟิตเนสหยุดแต่ว่ามีเสียงอาบน้ำพอมีเสียงอาบน้ำปุ๊บกลิ่นกลิ่นของแชมพูอะครับ
อืมๆ อืม อืม อะฮะ
มันมันก็ลอยออกมาผมก็ยังงงกับลุงเขาที่มาช่วยกันอยู่ว่าเอ้ยใครจะมาอาบน้ำเนี่ยแล้วก็เป็นห้องน้ำมาจากกลิ่นกับเสียงเนี่ยมาจากห้องน้ำฝั่งขวาที่ไม่มีใครใช้
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีเสียงเหมือนแบบคนหกล้มอะครับ
อืม
ตุบ
อะฮะ
แล้วก็เงียบไปเสียงน้ำก็เงียบไปทั้งหมด
อืม อืม
ซึ่งเราก็ทำงานก็ขนของก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
อือฮึ
หลังจากนั้นมาฟิตเนสก็เปิดเหมือนเดิมนะครับเหมือนประจำทุกวัน
อืม อืม
แล้วก็ลุงฝรั่งแกบอกอ่ะขึ้นไปหยิบเวที่ลูกค้าสั่งให้หน่อยเป็นเวนั้นเวนี้ผมก็ขึ้นมา
ครับ อืม
เป็นช่วงเวลาสี่โมงเหมือนเดิมครับ
ครับ
เสียงน้ำเปิด
อ้อ
เสียงกลิ่นแชมพูเนี่ยชัดเจนมากเลยเป็นซันซิลนะครับชัดเจนมาก
อืม อืม
แล้วก็เสียงเหมือนเดิมครับ
อือฮึ
จนผมรีบวิ่งลงมาหาป้าที่เป็นภรรยาเขานะครับ
อืม อืม
บอกว่าป้าเนี่ยข้างบนเนี่ยมีผู้หญิงอาบน้ำหรือเปล่าเขาหกล้มหรือเปล่าป้าแกก็บอกว่าถ้ามันเถอะไม่มีอะไร
อืม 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 ครับ
สักพักเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นผู้หญิงนะครับใส่ชุด
อืม
ขาวเหมือนที่เขาไปปฏิบัติธรรมอะไรกันเนี่ยครับ
อือฮึ
เดินลงมาผมนี่เปียกโชกเลยแต่ไม่เห็นหน้านะครับ
ครับ
เดินลงบันไดมา
อืม
แล้วก็อ้อมไปเข้าทางห้องน้ำผู้ชายซึ่งเวลาคนมาฟิตเนสเนี่ยเราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันกันทั้งหมดนะครับ
อืม อืม ครับ
เราก็ไม่เคยเห็นเราก็เฉยๆไว้เราก็ออกกำลังกายตามปกติ
อือฮึ
จนถึงวันที่มันจุดไคลแม็กซ์ของตรงตรงผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมอยู่ชั้นสองคนเดียวตอนเวลาสี่โมงสี่โมงเย็นเหมือนเดิมเลย
อือฮึ อืม อืม
ทุกอย่างเกิดเหตุการณ์เหมือนเดิมจนผมเดินเข้าไปถามว่า
ครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไปไปจับตรงตรงลูกบิดประตูนะครับ ปรากฏว่าห้องน้ำมันไม่ได้ล็อก
อืม อือฮึ
พอผมเปิดไปปุ๊บ ไม่มี ไม่มีแม้แต่น้ำไม่มีน้ำสักหยดคือแห้งห้องน้ำแห้งไม่มีใครใช้เลยครับ
อืม
ขวดแชมพูก็ไม่มีที่เราได้กินก็ไม่มี มันก็เลย ผมก็เลยรู้สึกเริ่มกลัวเริ่มกลัวขึ้นมาละขนขนขนแขนแบบขนหัวลุกขึ้นมา
ครับ อืม อือฮึ
หลังจากนั้นผมก็เวลาลุงฝรั่งให้ขึ้นไปคนเดียวผมก็จะไม่ขึ้นไปเลย
ครับ
แต่ผมก็ยังเห็นผู้หญิงคนเดิมเนี่ย
อือฮึ
เดินลงมา
อืม
ในสภาพที่ผมเปียกแล้วก็ชุดเป็นชุดสีขาว
เออ
จน ลุงลุงที่ไปช่วยงานด้วยกันที่เป็นพี่สาวของเอ่อเนี่ยครับที่เป็นพี่ชายของ คุณป้าเนี่ย
ครับ
ก็เลยไปไปถามร้านข้างๆเป็นร้านซักอบรีดนะครับว่า
อือฮึ
เนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะมาที่จะมาเป็นที่จะมาเช่าเป็นทำฟิตเนสนะครับ
อืม
ทำไมเขาถึงย้ายป้าเขาก็เล่าว่าเนี่ย มันเป็นมันเป็นสำนักสักเก่านะแต่ว่า
อือฮึ
ภรรยาของเจ้าของสำนักเนี่ยเหมือนแกเข้าไปอาบน้ำมนต์นะครับ ก็คือพี่เก่งครับมันเป็นเหมือนชักโครกที่เขาใช้น้ำราดเอาครับ
อืม อือ ๆ ๆ
ส่วนส่วนข้างๆขอบเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนก่อขึ้นมาเพื่อใส่น้ำครับ
ครับ
พอตอนที่เขาอาบน้ำมนต์เสร็จเขาก็ บีบอะไรไม่รู้แล้วมันลื่นนะครับ หัวแกก็ฟาดเข้าตรงเหลี่ยม
อือฮึ อื้อฮือ
ตรงเหลี่ยม ตรงนั้น
อืม
แล้วก็ คาที่อะครับ
เสียชีวิตเลยเหรอ?
ครับคาที่เลยแล้วก็
เออ
หลังจากนั้นเจ้าของแกก็ย้ายออกไป
ครับ
จนลุงฝรั่งแกก็ว่าเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้ละมีลูกค้าหลายคนเห็น
อืม
ก็เลยไปปรึกษาพ่อของเพื่อนผมนะครับที่แกเป็นแบบ
อือฮึ
เป็นนายธนาคารที่พอจะมีที่มีที่ที่ว่าจะไปเปิดฟิตเนสได้
ครับ
ก็ไปคุยกัน ไปคุยกันปุ๊บก็บอกว่า เออเนี่ย มีที่อยู่ที่หนึ่งนะที่ว่ามันโอเคมากทำเลมันดีมากเลย
อืม
ลุงฝรั่งแกก็ขี่รถโตโยต้าสีดำคันใหญ่ๆนะครับ
อืม
แกก็ขับไปดูก็พาผมไปดูด้วยแหละที่ตรงนี้มันเออมันดีอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
จนลุงฝรั่งแกบอกงั้นโอเคเราไปเก็บของที่ชั้นสองกันไหม
อืม
ก็นัดกันเป็นวันเสาร์นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นวันเสาร์เนี่ยก็ วันที่ผมไป มันมาพีคตรงนี้แหละครับ
เออ ยังไงครับ?
ก็คือ หลังจากที่ได้ยินเสียงทุกอย่างนะครับ แกก็เปิดเปิดประตูประมาณสักสักเอวครับเป็นประตูเหล็กเหล็กม้วนนะครับ
อืม อืม
ซึ่งเป็นประตูที่แบบ ดึงขึ้นไปแต่ว่าแกบอกว่าไม่ต้องเปิดเปิดมากเดี๋ยวจะมีลูกค้ามากลัวว่าเขาจะคิดว่าฟิตเนสเนี่ยเปิด
อือฮึ ครับ
ผมก็เห็นรถกระบะคันสีดำของแกเนี่ยคันเดิมนั่นแหละครับ
อือฮึ
จอดอยู่ตรงที่หน้าร้าน
ครับ
เหมือนเดิมทุกอย่างแกก็พูดเหมือนเดิมแล้วก็พอเข้าไปช่วยแกเนี่ยมุดเข้าไปในร้านในร้านมันก็จะมืดมากนะครับพี่
อืม
เราก็อุ่นใจว่ายังมีลุงเพราะลุงเขาแกแกไม่ได้กลัว
อืม
แต่ลุงแกหายไปหายไปไหนไม่รู้ครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงจนถึงสี่โมงซึ่งสี่โมงเนี่ยมันจะเป็น เป็นเหมือนปกติทุกอย่างแต่ว่าเราก็จะได้ยินเสียงน้ำเหมือนเดิม
เหรอ
ครับ ผมก็เลยพอครั้งเนี้ยมันพีคตรงที่ว่าผู้หญิงคนนั้นเดินผมเห็นผู้หญิงคนนั้นเดินออกประตูมา
อืม อืม
สิ่งที่เห็นก็คือมันมีเหมือนเป็นรอยที่เราเห็นว่าหัวเขาเปียกอะครับ
ครับ
เขาไม่ได้เปียกเพราะน้ำแต่มันเปียกเพราะเลือดนะครับ
โอ้โฮ
พอหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ตั้งสติ
อืม
แล้ววิ่งออกมา
ครับ
วิ่งออกมาปุ๊บลุงฝรั่งแกก็อยู่ข้างล่าง
อืม
แกก็ถามว่าเป็นอะไรผมก็บอกว่าพอดีว่าข้างบนอ่ะเจออย่างนี้อย่างนี้มา
อืม อือฮึ
ลุงฝรั่งแกก็เลยบอกว่าอืมไม่ต้องกลัว
อืม
แล้วก็พากันออกจากร้านประตูร้านมานะครับ
อือฮึ
แกก็ปิดประตูเหมือนเดิมแกก็บอกว่า
ครับ
เนี่ย พอย้ายไปหอมไปไปที่ฟิตเนสใหม่เนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกหรือเปล่า
อืม
แล้วแล้วทีนี้ผมก็กลับบ้านแยกย้ายกลับบ้าน
อือฮึ อืม
พอกลับมาเรียนอีกวันหนึ่งนะครับ
ครับ
เพื่อนผมที่เป็นลูกลูกสาวของนายธนาคารเนี่ยบอกว่ารู้หรือยัง ลุงฝรั่งอ่ะแกเสียชีวิตแล้วนะ
เฮ้ย เดี๋ยว
ครับ
เสียชีวิตได้ไง เรา เรายังคุยกับเขาอยู่เลยตอนเย็นช่วยกันเก็บของยังอะไรอยู่เลย
ใช่ครับผมก็เลยเสียชีวิตเมื่อไหร่
เออ อืม
ลุงแกขับรถกระบะสีดำไป เอ่อส่งเพื่อนแล้วทีนี้มันคงแกคงหลับในอะครับ
อืม อืม
ชนเสาไฟฟ้ารถเละทั้งคันเลย คือแล้วก็แกเสียชีวิตมาแล้วสองวัน
เฮ้ย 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 เดี๋ยวยูกิ เท่ากับว่า เดี๋ยวนะ เราไปกับเขาไปดูที่
ผม
หาที่ทำฟิตเนสใหม่
ครับ
มานัดกันมาเก็บของมาอะไร
ครับ
คือเขาปกติเห็นรถจอดอยู่เนี่ยกลางวันแสกๆด้วยนะยูกินะ
ใช่ครับรถทุกอย่างจอดปกติจนเพื่อนผมไม่เชื่อเพื่อนผมเลยพาไปที่สถานีตำรวจ
เออ อืม
ไปดูรถคันนั้นเละทั้งคันครับพี่ไม่มีไม่มีภาพที่ผมเห็นตั้งเมื่อวานเลย ตอนเย็นเลย
โอ้ยอันนี้ช็อกว่ะ จริงเหรอ
พอหลังจากนั้นผมก็เลยไปถามป้าซักอบข้างร้านนะครับบอกว่า
โอ้
เมื่อวานป้าก็เห็นผมเข้าไปในร้านอยู่ป้าบอกว่า
อืม
เห็นมาอยู่ที่หน้าร้านแต่ไม่รู้เห็นเห็นยืนคุยคนเดียว
อืม อืม
แล้วก็ ป้าเข้าไปเอาเสื้อผ้าข้างในร้านก็หายไปเพราะฉะนั้นสองชั่วโมงที่ผมอยู่ในร้านผมเข้าไปในร้านได้ยังไงไม่รู้อะพี่
เราไม่มีกุญแจถูกเปล่า ยูกิ
ผมผมไม่มีกุญแจครับลุงฝรั่งเป็นคนเปิดให้ผมเข้าไปแต่ว่าแกบอกว่าเปิดแค่ประมาณช่วงเอวเพราะว่ากลัวลูกค้าจะเข้ามา
แต่ป้าเห็นเราแค่อยู่หน้าร้าน ซึ่งร้านปิด
ครับครับ
เราเข้าไปในร้านได้ไง เราเห็นวิญญาณป้าที่เสียชีวิตในห้องน้ำเดินลงมาในสภาพที่หัวศีรษะชุ่มไปด้วยเลือด
ครับ ครับพร้อมกับลุงฝรั่งที่
เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วสองวันครับมันมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ผมยังรับไม่ได้เท่าทุกวันนี้ว่าสองชั่วโมงที่ผมอยู่ข้างบนร้านคนเดียวน่ะผมอยู่ไปได้ยังไงไม่รู้ครับพี่
เออ ไอ้บ้า
ผมเรื่องนี้มันมันมันไม่ยาวนะครับพี่มันเป็นเรื่องสั้นๆ
โอ้โฮ แต่นึกภาพตามยูกิ อืม มัน มันชัดเจนมากเลยนะ คือมัน
ครับ
มันจะ ๆ มัน มันใช้คำว่า เราสนทนาเขา ไปกับเขา
ครับ
พาไปคุยกัน ไปหาที่กัน นัดแนะกัน เดี๋ยวตอนเย็น สี่ โมงมาตรงนี้นะ มาช่วยกันเก็บของ เสร็จทุกสิ่งทุกอย่าง แต่กลายเป็นว่าคนที่เห็นเราอยู่แค่คนเดียว
ผม ใช่ครับ
โอ้โฮ โอ้
แล้วก็ป้าข้างร้านก็ไม่รู้ด้วยว่าลุงฝรั่งแกเสียชีวิตไปแล้วครับ
อืม นะครับ เออ แปลกว่ะ นะครับ น่ากลัว
<laughs> เป็นเรื่องสั้นๆครับพี่
โอ้โฮ แต่ ส ไม่ สั้นแต่มาแบบปึ๊บ ๆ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  เลยนะ อยากให้เห็นจริง ๆ อะ โอ้โฮ
ครับ
น่ากลัวว่ะ เออ นะครับ
ครับ
จากเหตุการณ์ ณ วันนั้น ยูกิครับ นะครับ
ครับ
โอ้โฮ มัน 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 มันแบบ
มันรุนแรงมัน
มันปึ้งปึ๊บ ๆ ๆ มากเลยอะ
ครับ
แล้วแล้ว
มันรุนแรงกับความรู้สึกมากครับ
แล้ว แล้ว แล้วคนอื่น ๆ เราเอาเรื่องนี้อะไปเล่าให้คนรอบ ๆ ข้างฟังเนี่ย เขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอะครับ?
เพื่อนผมเขาก็ยังไม่เชื่อกับที่สิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเลยครับเพื่อนคนที่ว่าเป็นลูกเจ้าของธนาคารนะครับ
อืม อืม อืม
แต่เขาก็ตกใจตรงที่ว่าเมื่อวานผมยังไปช่วยเก็บของอยู่ครับ
เออ ๆ ๆ ๆ โอ้โฮ
แล้วก็เขาก็เซ้งต่อให้กับญาติของเขานั่นแหละครับไปทำอีกที่ที่ใหม่ที่ลุงเขาไปดูที่ไว้แล้วครับ
อืม อืม แล้วที่ใหม่ ณ ปัจจุบันนี้เขายังคงเปิดเป็นฟิตเนสอยู่เปล่า?
ครับเปิดเป็นฟิตเนสอยู่ครับผม
แล้วเป็นฟิตเนสเดียวใน ในจังหวัดเลยเปล่า?
ครับผม
อ๋อ เหรอ เท่ากับว่าเรื่องนี้มันก็ต้องฮือฮาไปทั้งจังหวัดเลยนะเนี่ย
ครับ
เออ โอเคโอเค นะฮะ
ครับ
โหดมากอ่ะเรื่องนี้นะฮะข้อความมานะเสี่ยเก่งเขยวัดสุวรรณจรัญสามสิบสอง อุ้ยอย่างโหดนะเรื่องนี้ มิโกะสิบสามยูกิคือเออพอเราฟังนี่อึ้งมากขนลุกมากช็อกเล่าดีมากฮะ
ครับ
นะฮะปุ้ยกิษดิตบอกว่าเอาแล้วไง
ครับ
ผมชอบเล่นฟิตเนสกลางคืนด้วย เล่นไปเสียบหูฟังเดอะช็อคไปด้วย <laughs> นะฮะแล้วแต่นะครับปุ้ยนะฮะก็ลองดูฮะอาจจะไม่เจออย่างที่น้องแต่คือยูกินี่เจอกลางวันแสกๆนะฮะแล้วก็รวมไปถึง
ครับ
คือมันมีหลายเหตุผลมากกับการพบเจอเนาะนะทั้งที่ว่าอ๋อพอ
ครับ
คุณป้าที่เป็น เจ้าของเก่าเสียชีวิตปุ๊บก็เหมือนกับเจ้าของเก่าก็ทำใจไม่ได้ก็เลย
ย้ายออก
ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ย้ายออกไปจากตัวเอาของที่เคยมีอยู่อะไรเงี้ยเก็บไว้เมื่อเลยเหมือนก็ทำให้วิญญาณคุณป้าเนี่ยซึ่งยังคงวนเวียนอยู่เนี่ยก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติจน
ครับ ครับ
ยูกิเองเข้ามาทำงานกับนายฝรั่งที่เป็นเจ้าของฟิตเนสก็เจอเจอเรื่องราวแปลกๆเอ๊ะมากมายและสุดท้ายกลับมาเจอวิญญาณของเจ้าของเองอีกด้วยนะครับโอ้สนุกมากยูกิขอบคุณมากเลยนะฮะพี่ตบมือให้เลยนะฮะเรื่องนี้น่ากลัวมากเลยนะครับ
ครับ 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 ครับครับ
นะฮะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะยูกินะ
ครับ
ได้เลยขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ไปเที่ยวเชียงใหม่อย่างมีความสุขนะ
ครับผม
นะฮะไปเชียงใหม่ไปเจอเจอเรื่องราวอะไรก็เก็บมาฝากพี่ฝากแฟนรายการนะ
ครับได้ครับพี่ครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ